สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็ยังเดินเลาะตลาดอยู่ใน เอฟ ซี นะครับอือหือโชว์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 
เฮ้ยหนูเหรอคนเดียวเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ไหวไหม
แบ่งกันสิ
เฉลี่ยมาทางนี้หน่อยก็ดี นี่ใน เอฟ ซี
ไปไหนแล้วเมื่อกี้ไปอยู่กับใครแล้วไปอยู่กับพี่ก้าว
ล่าสุดเราก็เดินชมตลาดนะ หลังจากได้ของตามที่ต้องการแล้วใน เอฟ ซี นี่ นี่ใน เอฟ ซี
คือใจไม่เอา
พี่เดเคยซื้อให้พี่นายกินอยู่อันนี้
ผมชอบ
เหรอ
ผมชอบไทยเลย
เสื้อสวย
นี่เพื่อนๆก็ก้มหน้าก้มตานะ อันนี้คือตลาดนัดคลองถมใหญ่มากพี่น้อง ซึ่งแต่ก่อนยังไม่มีใหญ่ขนาดนี้ แต่ก่อนผมขายในตลาดน้อยเดียวใน เอฟ ซี ใหม่นี้รู้สึกว่าตลาดเยอะขึ้นกว่าเดิม นะครับ โอ้
ซื้ออะไรมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เราก็ยังคงเดินตลาดนะ เอฟ ซี ยังไม่ได้กลับนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เราซื้ออีกหรือเปล่า จริงๆมันก็มีเยอะแหละ แต่ว่าเงินไม่ค่อยมี <laughs> นะครับ
ดูเดินดู
เดินดูเหรอ ให้เกิดกิเลสเฉยๆเนาะ เดินแล้วก็ เดินแล้วก็อยากได้เยอะอยู่
มีไหมรองเท้าคู่ถูกๆ
ไหนไปดูดิมีไหมคู่ห้าสิบหกสิบนั่นไง
ฮะ
ไปดูดิ น้อยอยากได้
เจอรองเท้าเอาน้องไอจะเปลี่ยนรองเท้า ดู
มันเก่ามากเลย
อายอเอา
ตังอะไรกับหนูล่ะ
แต่ละคนเอ้ยรองเท้าไม่มีใครดีเลยสักคนเลยนี่อายอ
รองเท้าลุยป่าเห็นนั่น
ดู สภาพรองเท้าแต่ละคน นะฮะ แต่งตัวดูดีแต่ว่ารองเท้าไม่ค่อยผ่านกันนะ ช้างดาวใน เอฟ ซี ส่วนผมก็ แบบธรรมดา นะ
นี่นี่แบบนี้ก่อน
อ้าวสังเกตดูแต่ละคนเหมือนกันหมดเลยอายารองเท้าแต่ละคน
เก่าเนาะ
นี่
แบบนี้เนี่ยสวยดี
อายา
แต่ว่ามันยัง
ดูเอฟ ซี
ยังใช้ได้อยู่
ดูสภาพรองเท้าแต่ละคนนะ นะรู้สึกว่า แต่ละคนใส่รองเท้าไม่ค่อย สวยเท่าไหร่เนาะ อายากี่บาทนี่
สีดำมีไหมไหมคะ
คู่ละหกสิบบาทบ่
ไม่ได้มองสวัสดีค่ะ สีนี้สวย จะเหลืออยู่บนนอันนี้สี่สาม อันนี้สี่ไป
แค่สีดำหน่อยอะนะเพราะว่าใส่เขา
ขี้เกียจล้างใช่ไหมขี้เกียจซักรองเท้า
อันนี้สี่สองใช่ มีไหมคะ
เปื้อน เดือนหน้าไปนอกแล้ว
มีสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ
กินลูกอมบอก
อันนี้ใน เอฟ ซี ก็กำลังหารองเท้าสีดำอยู่ เพราะน้องไอ้น่าจะกลัวมันเปื้อนแล้วมั้งสี
ใช่
ใสๆเกิน
แบบนี้ไม่สวยเหรอ
ดำก็เปื้อนง่ายนะ
เหมือนมันจะเล็กไปนะคู่เนี้ย
เหรอ
จนยุ่มตีนเลย
โอ้โห
มีสีแดงนี่สีสอง
เหรอ ยังไงวะ
ตัวอันนั้นก็ได้น้องไอ้แต่ว่ามันอาจจะเปื้อนง่ายหน่อยอืม
อยากได้อยู่แต่ว่ากลัวสีมัน
อืม นี่รองเท้าที่ใช้ก็
เอานี่ก็ได้
อ่ามีเบิกตังอ่าควักทันทีอายา นี่เอฟซีแผนกจ่ายเงินนะพี่น้อง เอองัดออกมาแบงค์หมื่น
แบงค์หมื่นเลยเหรอ
ใช่ตกใจเลยเอ้าเราไปลาวเรามีแบงค์หมื่นนะ นี่ เอฟ ซี ก็ รองเท้านะ ซื้อรองเท้านะครับ
คู่ละหกสิบบาทครับ
อ่าไม่ต้องวางเราหรอก
คู่ละหกสิบโอ้แต่ละคนพอๆกันรองเท้าไม่มีใครดีกว่าใครเลย อ่ะ ไม่มีใครใส่รองเท้าแบรนด์สักคนเลยเอ้ยนี่แบรนด์ใช่ไหมช้างดาว ไอ้ยอนี่
นี้ไปมาหลายประเทศแล้ว
เหรอ
ได้
ใส่นี่เหรอไปลาวไปเวียดนามก็นี่เหรอ ไอ้ยอ ไม่อยากจะเชื่อ สภาพ ฮะ ลองกางเกงก็ปะซ้ายปะขวา เอฟ ซี ดูดิ
มันเป็นแบบนี้
เอาเหรอ
สองร้อยแล้วเนี่ย
ไอ้ยอแพงสุดแล้วมั้งนี่
อืมฮะ
เออในบรรดาเนี่ยแพงสุดแล้ว
อยู่นี่แพงสุดอยู่นี่
อืม เอฟ ซี
เดี๋ยวใส่กลับเลยเจ้ามีอะไร
ไม่ได้ซื้อให้
แพงอยู่นี่
นี่รองเท้านะธรรมดาแค่ไหนก็ว่า
เหรอ เออรองเท้าเจ้าแบบ
ไป เดินเดินกลับดีกว่า อ้าวยังเลือกอีกใน เอฟ ซี ยังไม่จบ นี่ใน เอฟ ซี ยังไม่จบนะยังคงเลือกรองเท้าอยู่ ไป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 พอแล้วไปเถอะ
ใส่ไปหาเห็ดก็ใส่ไปเถอะ ใส่ไปหาเห็ด
ไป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 รีบกลับไปทำกับข้าวกับปลา
รีบพูดเลยยังไม่ได้
เออ
อะไรเลยค่อย
นี่ เอฟ ซี นี่ก็จะเดินกลับนะพี่น้อง หลังจากที่เราได้ของกินมา พอสมควรแล้วนะครับ ก็จะเดินกลับเฮ้ยเฮ้ยพ่อมาเอ้ยโอ้หุ่นไซส์เดียวกันเลย อายอนี่เพื่อนสมัยเรียนนะพี่น้องอายอแต่ก่อนมันพอเหมือนจะเท่ากันแล้วนี่ อายอสุดยอดเลย เออ แจ๋วแจ๋ว นี่ เอฟ ซี เจอ ทุกวันนี้น่าจะเป็นนายทหารนะ เอฟ ซี
นะถุงละยี่สิบบาท
เพื่อนเป็นทหารส่วนอีกคนก็เป็นเพื่อนเหมือนกันเป็นครู เพื่อนผมนี่มีมีแต่ตำรวจทหารครูนะ เอฟ ซี มีผมเป็น YouTube อยู่คนเดียวเฉยเลย
เอาไอ้ไหนบอกว่าจะเอาปลาทูอ่ะ
อายา
เอาก็ไป
ตอนนี้เราก็ มา เดินขาออกนะพี่ใกล้จะออกแล้ว ก็จะสิ้นสุดตลาดแล้วล่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูปลาทูนะตรงนี้ก็มี
โอ้ร้าน เยอะมากเลยพี่น้องขนมนมเนยของกิน นะครับเยอะเยอะเยอะ ของกินเยอะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกนะ เอฟ ซี เพราะรถเราอยู่ทางโน้น
พวกหนูนะไปก่อนจะได้
เดี๋ยว ไป เดินออกไปรอข้างนอกดีกว่า อ่าเราก็เดินมาถึงรถแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆก็ได้ของเยอะเลยนะโอ้โหยกแทบไม่ขึ้นไอ้ยาปากเบี้ยวเลย เอฟ ซี โอ้โหดูดูดูปากไอ้ยาเบี้ยวเลยเฮ้ย ไหนขอโชว์มือหน่อย โอ้มือแดงเลย
อืม
เอฟ ซี ยกหนัก นะผมอยากช่วยหลายครั้งอยู่แต่ว่าเห็นกัปตันบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่
แล้ว แล้วค่อยเป็นรอบหน้าดีกว่า
อืมโอ้อร่อยเลยนะพี่เด็กหญิงปอน นะ
ไหนฝอยทองวะ
แขนสวยนะ เอฟ ซี โอ้แขนสวยแขนสวยอ้าวสวยมากเลย มีอะไรน่ากินมั้ง
นี่ไงพี่เดซื้อมา
ไหนของผมที่ว่าซื้อนะ
นี่ฝอยทอง
ไอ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 นั่นนะ ทุเรียนนะ ไอขนมอะไรทุเรียนนะ
อยู่นี่
แล้วมันจะจำกันได้บ่อันไหนทุเรียน
ได้ อันนี้ของค่อยกับพี่เก้า
มางั้นกินเลยดีกว่า
ไหนอันทุเรียนมันหน้าตาเป็นยังไง
ว่าจะกินอันนี้ไม่กินละ
นี่อันยาวๆนี่
ยาวมันมันสองอันเหมือนกันนะ
ก็ของเจ้ากับเมีย
เหรอทุเรียนเหมือนกันเลยเหรอ
ไม่รู้เมียเจ้าเอาอะไร
เหรอ อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้
ใส่ถุงกินเลยดีกว่า
สวัสดีครับ